สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเอาหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ยายแก้วยาวเบิดแล้วสิเอาไป เฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ดองแน่ก็ต้มไว้กินแน่เนาะ เอาบ่ต้องยากน้ำปลา ไป เจ้า เห็นบ่พอดี พอดีเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เปลือกหน่อบักใหญ่หนึง
เอาเมียนเลย มา มันขาดได้ฟันหรอ
มันยาวพอดี เพิ่นว่าเฮ็ดหน่อไม้ดองต้องเอา รุ่นนี้ เนี่ยบ่ได้ไปหาอยู่ป่ายากพี่น้องเขาปลูกเอา เนี่ยมาเอาอีก
นอนได้ยาวๆเมียนเลย
อ่อนๆพี่น้องหน่อไม้อันนี้ ไปสองละ ฝุ่นกำลังออกเห็นบ่พี่น้อง เต็มหนึ่ง เขาก็จะไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง
มากอีหยังจะมาเทศเลย
มักแซง
อ่ะนอนยาวๆเอาเบิดเลยเนาะ
แม่น ป่นพี่น้อง
นั่นอีกนอนหนึง
หน่อไม้กิมซุงเห็นไหม
ทางไหนได้บ่
ใส่มีโอเนาะ เอาสิบ่ให้มันเป็นล่ำหลาย
สี่นอนนี่ก็ได้
เป็นถังเด้อ
เป็นถังพุ่นละ
นี่เขาก็ป้าไว้มันยาวซะก่อนเนาะ อีกก่อนหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เนี่ยกำลังออกนี่เห็นบ่
โอ้ยตัวน้อยใหญ่พี่น้องพุ่นละ
ยายแก้วเอาเอาอัน กลางไม้มาโปกไว้กำลังออกเดี๋ยวเขาก็สิบืด
นอนบักใหญ่หนึ่งตัวนี้
บืดหน่อไม้กินบัดนี้
มันออกรุ่นหมูหมูเขาออกเบิดแล้ว
แม่น หมูเขาเจ้าออกไปแล้ว
หมูของเขาออกรุ่นหมู
มันเป็นมักขี้หิน
กินอ้างหมูเลยบ่นะพุ่นน่ะเบิ่งหน่อไม้เจ๊แก้วพี่น้องอ้าโถ
จ้ะ เดี๋ยวปอกมัน
จัดการปอก
เอากระปอกไปเลยเนาะ แต่ก่อนก้อนยายแก้วขี่จักรยาน ไปหาหน่อไม้กระสะอยู่บ้านหนองหิงเนาะ
หาน้ำปลาหนามเกาะ
แมน น้ำ
ซอยเบิด
น้ำก็เสือส่งขาด ได้เอาเสือห่อมาเนาะ
ตะกี้บ่มีการปลูกกินเด้หาหน่อไม้น้ำปลา
แมน
ซุมื้อนี้ปลูกกินแล้วบ่ได้ไปมนป่ามนดงให้มันยากแล้ว
บัดนี้ ว่ามันลำบากเนาะมันลำบากในการเข้าป่าเข้าดงยายแก้วกันเลย ยายแก้วไปขายจิ้งหรีด เพื่อนบ้านเพิ่นเลยว่าอยากได้หน่อไม้ไปปลูกบ่เพิ่นว่าอยากได้อยู่จ้า เพิ่นเลยว่าสิอันตัดแหนงมันให้ไปปลูกเพิ่นว่า จังบ่ได้ไปหายากเพิ่นว่า ยายแก้วก็เลย
ปลูกหลายไม้อยู่อยู่บ้านจักไผ่เลี้ยงหวานจักไผ่
แม่น อยู่บ้านหลายพัน
กิมซุ่ง
มีทั้งหน่อไม้หวานมีทั้งอัน
จักไผ่ตรง
แต่ว่าบ่ได้อยู่สงสัยมันคนสิกินเบิดและล่ะ <laughs> ว่าเป็นเฮือนหกอยู่หั่น
กลายเป็นแหล่งหากินของคนคุ้มนั่นเลย
แม่น เพราะว่าหน่อไม้สังไผ่ก็มีปลูกไว้หน่อไม้ กิมซุ่งก็มีหน่อไม้ บงดำก็มีอยู่บ้าน หลายโพดหน่อไม้ แต่หน่อไม้
นั่นน่ะคือจะได้บงดำมาปลูก
ว่าสิกลมาอยู่ของบ่ได้เมื่อพี่น้อง
บงดำมันสิเป็น นอสีดำ
แม่น
เนื้อสีขาว
แม่น
ย่ำต้มเนี่ยมันสิบ่เหลืองมันสิขาวแล้วก็จืดเร็ว
มันสิเป็นคืออันหน่อไม้อันไผ่ตง
มันสิจืดเร็วรสชาติแซ่บกรอบบ่ติดแขว
แม่น
บ่เป็นเส้น
มันสิเหมือนหน่อไม้อัน หน่อไม้ไผ่ตงพี่น้องรู้จักอยู่ดอกเนาะหน่อไม้ไผ่ตง แต่ว่าหน่อไม้ไผ่ตงนี่ยายแก้วบ่ได้เอามาปลูก มันมันลำใหญ่โพดอะพี่น้อง
ใส่ก่อสร้างได้
แม่นเขาเจ้าใส่เห็ดแพสะดุ้ง บ่ได้เอามาปลูกนะ เอาปลูกแต่อันนี้ เพราะว่าที่บ้านมันหลายเนาะเราเลยปลูกได้ที่บ้านมันไร่ครึ่ง ที่บ้านยายแก้วไร่ครึ่งเนาะ
ประกาศขายแล้วล่ะเอาถ้ามีผู้ซื้อ
ยายแก้ว บ่มีอยู่ผู้ซื้อแต่บ่ขายเอาให้ยกให้ลูกไส้หลาแล้ว ขายไป จักสิขายไปเฮ็ดหยังเนาะ เอาไว้ให้ลูกอยู่เพราะว่าเฮากับอายุหลายแล้ว ยก
อยู่มันก็ ไปทำมาหากินได้เลยอยู่ซั่น
แต่แต่เขา ถ้าเขาจะขายก็จังขายเขาก็จะขายกันแล้ว แล้วแต่เขาเนาะยกให้ลูกแล้ว ถ้าลูกจะขายก็แล้วแต่เขา ลูกว่าแม่ข่อยบ่อยู่แล้วข่อยเจ้าขายโลดไปซื้อของใหม่ก็ แล้วแต่ลูกเนาะ ลูกว่าขายก็ขายก็บ่ได้เอาป้ายลงดอกพี่น้องหาเขาเปลี่ยนใจ แต่ว่าแม่นี่บ่อยากให้ขายแล้วเพื่อที่หาซื้อได้พี่น้องเอ้ยที่ดินซุมื้อนี่มัน แพง หาซื้อยาก หาซื้อยากหาซื้อลำบาก
ตัดออกหักแต่สิไปกินหยังมัน
ฝ่ายมันได้เหมือนกัน ยาวมันปอกเนี่ย นี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนนี้โอ้ย ไปหาหน่อไม้ก็เด้อติกีก็ย่านไวๆเลยติ
ส่วนกันไปหาหน่อไม้แล้วสมัยตะกี้
แต่ก่อนเนาะ
หาในป่าพุ่น
แต่เอกว่าเราหาหน่อไม้ติ
ได้เมียก็จะไปหาหน่อไม้แล้วพี่น้อง หาหน่อไม้ในป่าพอได้เมียก็มอง ตากล้องได้เมียก็มอง <laughs> นี่แหละผมกำลังนั่งหันอยู่นี่แหละ ย้อนได้กัน
เว้าให้ก็เจ้าคิดลึกหลายเจ้า
ได้กันย้อนไปหาหน่อไม้แล้วเฮ็ดจังไดเด้อ
เอาให้คิดลึกหลาย
มันบ่คิดแล้วแม่นอีหลีเนาะ <coughs>
อ่าหน่อไม้ก็ย่าดอกพี่น้องได้หน่อไม้แล้วเอาใส่ตะกตาเจ้าของเอาเสียมเฮาเด้เดี๋ยวนี้ เอาเสียมเฮาเบิดเอาหาหน่อไม้แล้วไปใส่กระตาเจ้าของ
สาวซ้ำน้อยไปหาหน่อไม้เอ้ย
โอ้ย พ่อใหญ่เราอยากหน่อไม้
พอเฒ่าอยากหน่อไม้สู้ไปหาหน่อไม้แน่พอดีเขาไปหาหน่อไม้อยู่ซั่น ยายแก้วอายุยี่สิบปีตอนนั้น วัยรุ่นตอนปลายแล้ว
อยากหน่อไม้ บอกให้ลูกสาวไปหาหน่อไม้ ตะกี้มันสิได้ไปป่าได้พี่น้อง
อืมแต่บ่มีการหาหน่อไม้ก็บ่ได้เมียแล้วจักสิเป็นหลวงพ่ออยู่วัดใดแล้วป่านนี้
พูละ
เนี่ยนอนได้หน่อไม้ต้องขอบคุณหน่อไม้ได้ได้เมียนะ <laughs> เนี่ย
ขอบคุณหน่อไม้
อืมเนี่ยไปหาหน่อไม้เลยได้เมีย กับบ่สั่นกับบ่ทันได้ดอกป่านนี้ เป็นหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดใดแล้ว
ยืมเสียมแน่เพิ่นว่ายืมเสียมแล้วบ่เอาหน่อไม้มาจักเทื่อ เอาเห็นหน่อไม้หน่อใดเพิ่นก็ไปซับเอาซับเอาใส่กระตาเจ้าของนี่
ไอ้ฟื้นความหลังไปหาหน่อไม้ใหม่อยู่ป่าหน่อไม้เบิดแล้ว
ปลูกเอาแล้วพี่น้อง
แปลนเบิดแล้วปูเอาบ่เนี่ย
ยายแก้ว บ่ไปแล้ว น้ำก็ส่งขาด ส่งขาด ขาดขาดขาดเนี่ยเนาะจะได้เอาเสือห่อมา เต็มถังเลย เนี่ย
มันจะน้อยใหญ่พี่น้อง
ยายแก้วไปทำหน่อไม้ดองแล้วก็ ต้มกินกับ น้ำพริกกะปิเนาะทอดปลาทูทอดหมูทอดไก่
ต้มหน่อไม้
บาด จ้ะ
หวานๆแซ่บๆ
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากหน่อไม้ บ่ให้ซื้อว่าเอาเลยของยายแก้วเยอะแยะเนาะ
มันจะน้อยใหญ่พี่น้อง อ่อนๆแซ่บๆ
อืม ว่าอยากกินหน่อไม้น้ำยายแก้วเด้กลับมาเลย ยายแก้วบ่ให้ซื้อดอกมาเอาโลดหลายเนาะ
มาหลายนออยู่ หมู่เขาเบิดแล้วแต่ท่านนี้ฮักก็เป็นนอ
จ้ะ จ้ะ
กินอ่างเลยปะนี้เฮา
จ้ะ มาเอาได้บ่ได้บ่ได้ห่วงพี่น้อง
อ่ะไว้
มีหยังเฮาก็แบ่งกันกินเนาะ เอา สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ป้าไปกินต้มหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง
จ้า
มันปวดเข่าซอยกัน
ปวดขาดิ
ปวดขาปวดแข้งซอยกัน
จ้า